คำไม่ใหญ่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะโอ้ ผู้ชายก็อยากนะ
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เอามื่อนี้ลิ้นจะพามากินก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อดังที่สุดในถนนพิบูลไปศรีเมืองใหม่นะคะ <laughs> ร้านซ่าแซบนัวนะคะก๋วยเตี๋ยวที่สาธิตมากินตลอดค่ะ <laughs> โอ้ยได้กินน้ำลายแตกค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่นะคะโอ้ยเดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ้ง เบิ้งผักค่ะ เบิ้งผัก แม่ค้าเพิ่นรู้ใจว่าลิ้นมักกินผักนะคะ นี่ แช่เย็นๆเจี๊ยบๆเลยค่ะกรอบๆนะคะกรอบๆมะละนะคะ อันบางเทื่อการอยากเติมผักเลยค่ะ <laughs> หมาสองคนนี่แย่งผักกันนะ ขอผักเพิ่มได้ไหมคะแม่ค้าค่ะ <laughs> นี่คือผักนะคะ ถั่วค่ะกรอบๆนะคะ เดี๋ยวนี่กัดให้ซิมังเด้อ เสียง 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 กรอบมากค่ะ กินคนเดียวนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ นี่คือเส้นหมี่ขาวนะคะ แล้วก็ผักบุ้งอย่างเดียวนะคะ ของเจ๊ริน ลิ้นเรื่องมากเรื่องมากเลยว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันน้ำตกไม่ข้นไปเอามาให้ใหม่นะคะเดี๋ยวบางเทื่อนั่นเอาน้ำตกข้นๆแล้วก็เอาน้ำเยอะๆหน่อย
ไก่หิว
<laughs>
เลือดกันข้าง
แต่ว่า แม่ค่ะแล้วบาวาเพราะว่าลิ้นสดเกลี้ยงตับแม่นบ่คะแม่นบ่คะ <laughs> ค่ะแม่ค่ะแล้วบาวาเพราะว่าลิ้นน่ะกินเบิร์ดค่ะกินสดน้ำจนเกลี้ยงเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงก่อนที่มันจะหายร้อนนะคะ เรามาปรุงก่อนนะคะมาค่ะ เรามาปรุงกันค่ะ ลิ้นจะเป็นคนที่กินรสจัดนะคะ เราจะมาปรุงก่อน อันดับแรกลิ้นก็น้ำห้อนอยู่บ่เนี่ยเหรอ โอ้ยบ่ห้อนบันได น้ำบ่ห้อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมลิ้นจะเด็ดผัก ส่วนมากลิ้นจะเด็ดผัก อันนี้ลงมาหมักแน่น น้ำซุปห้อนๆ เพราะว่าลิ้นไม่ชอบกินผักดิบอันเนี้ยค่ะ มันจะเหม็นเขียวหน่อยนึงลิ้นมาหมัก แต่ลิ้นแบบ อยากกิน เอามาหมักไว้นะคะ เอามาหมักไว้ ตาหอมหอมค่ะหอมมากเลยเนี่ย อยากให้เบิ้งเด้ เติมนะคะ โอ้ยมาถือกล้องให้ลิ้นเนี่ยเร็ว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 มาถือกล้องให้ลิ้นเนี่ยลิ้นใส่พี่เขากันค่ะ เรามาปรุงกันนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ ถั่วนะคะ ถั่วค่ะ ถั่ว อันนี้คั่วสดๆใหม่ๆแล้วคั่วเองแล้วค่ะบ่แม่นนั่น อันนี้ถุงเดียว
กดละเทื่อหนึ่งแม่นบ่คะ กดอีกบ่
บ่ต้องกดบ่ต้องกด
บ่ได้กดและล่ะบ่ได้
บ่ต้องกดนะคะ เอานิ่งๆไว้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลิ้นปรุง เดี๋ยวลิ้นจะรีบปรุงนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาอีกแล้ว
ค่ะ อืม
มีลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ นี่พริกนะคะ พริกเผาค่ะ พริกเผานะคะเอาน้ำส้มนี่ใส่เลยยังน้ำส้มเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เครื่องปรุงอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ
คุณลอง คุณลองตัวแบบว่ามันเฮาตำกับตัวเฮาปั่นลองมันนี่ตัวปั่นได้นี่
แมน อันนี้ปั่นเหรอคะอ่ะ
ใช่ลอง
ขอดูตัวปั่นนิดนึงค่ะ อุ้ยหอมก็หอมอยู่
แต่คั่วเองตัวหอมอยู่บ่
ก็ยังหอมอยู่ค่ะหอมอยู่
ใส่ปั่นกับตำอะนะตัวนั้นตำตัวที่จะตักใส่มันตำ
อ๋อนี่ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อนี่แล้ว
ค่ะ
สดๆนะคะคั่วสดๆทุกวันนะคะ
ใช่
โอ้ยหอมมากเลย ร้านนี้สะอาดนะคะแล้วก็ถ้ามากินนานแม่ค้าไล่นะคะ แม่ค้าเบื่อนะคะ
ต้องมองหน้าแม่ค้านะคะแม่ค้าไม่
แม่ค้าเบื่อมากอย่ามานั่งนานนะคะ Wi-Fi ไม่ยอมติดค่ะ
ใส่น้ำส้มค่ะ
ใส่น้ำส้มเด้อค่ะลิ้นจะใส่น้ำส้มไปเยอะหน่อยเพราะว่าลิ้นกินรสจัด
เดี๋ยวแม่ค้าจะติดอยู่แต่ว่าแม่ค้าจะนับชิ้นเนื้อนะคะ
<laughs> เนี่ยค่ะแล้วว่าลิ้นมาบนแล้วอ่ะนะคือว่าติด Wi-Fi บางเทื่อนั่นลิ้นก็คุยงานก็อยากนั่งก็กินแล้วบอกว่าอย่ามานั่งโดนว่าสั่น ให้นั่งโดนๆแน่บรรยากาศดีลมเย็นนะคะลมเย็นมากเลยเอาลิ้นลืมอีกอย่างแน่หน่อยเหรอ
เดี๋ยวอีกหน่อยจะแต่งได้อีกเยอะ
กะปิ
ไม่ต้องปรุงค่ะ เอาไม่
แต่ กะปิค่ะใส่ลงไปค่ะ
โอ้ยใส่อันนั้นโหลดนะ <laughs> บ่
ลิ้นไม่ใส่น้ำปลานะคะลิ้นใส่แต่กะปิค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตกินล่อหน้านะ
ค่ะ
กินล่อหน้านะคะ
ไข่ดินน้ำบ่
อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยกระเด็น
โอ้ย
ตายแล้วคนสวย
คนสวยมักซุ่มซ่ามค่ะ <laughs> เป่าหยอก
<laughs> ค่ะ
เออ
นี่นะคะนี่จะ
โอ
คน้ก็อาจจะบอกว่าโอ้เจรินคือปรุงอันนั้นแท้ ลิ้นกินผักเข้าไปพร้อมค่ะลิ้นก็เลยเฮ็ดรสจัดไว้ก่อน
อ๋อ
ลิ้นก็เลยทำรสจัดไว้ก่อนนะคะ
ขายคนบ่หรือขายแต่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวให้ลิ้นกินก่อนยังค่อยทายลิ้น เอาลิ้นจะกินโชว์สัก 4-5 คำนะคะห้ามกลืนน้ำลายตามเด้อเอาทายหนาลิ้นเลยป่ะเนี่ย อาจารย์เอ๋
<laughs>
<laughs> ซิมมังกรเด้อค่ะเด้อ
ก็ยั่วจ้า <laughs>
กล่องมาบนแสบ
แซ่บค่ะแซ่บ
ปรุงเองป่านนี้วะ
กล่องมาบนแสบเบิ้ลเนี่ยหมุนกล่อง
เอาใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ
อืม
เก๊ๆบ่แม่นหน้าลิ้นอ่ะนี่
โอ้
เอานี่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 
ยเอาแล้ว
ค่ะไม่ใหญ่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะโอ้ ผู้ไทยก็อยากนะ <laughs> จ้า
เป็นคือเด็กน้อยได้
ติดปากติดปากติดปาก
ไม่กินน้ำเบิร์นเด้
อืม
สดน้ำอ่ะสดน้ำ
ค่ะ
พี่ หอม
ค่ะ ขายก๋วย
ที่นี่มีนะคะเส้นเล็ก เส้นหมี่ เอาใจจะตั้งสั้น
บ่ค่ะ <laughs>
ตั้งแถวนอนตรงๆ เส้นหมี่ขาวนะคะ
เนี่ย <chuckles> บ่เห็นไอ้ลินจั่งสวย
แล้วบานนี้กับ อะไรล่ะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา9 โมงป่ะคะ9 โมงหรือ10
บ่
โมง
ค่ะ
10 โมง
ต้ม ต้มน้ำซุปแล้วยามใดขายยามนั้น
ประมาณ10 โมงนะคะนะประมาณ10 โมงถึงบ่าย 3ไหมคะบ่าย 2 ประมาณบ่าย
ค่ะ
2เจ้าตั้งกล้องตรงๆห้ามเอียงนะคะกำลังใส่ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใส่พีเพิ่ม
อยากเห็นหน้าน้องลินนะ <chuckles>
พัก
<chuckles> แซ่บเวอร์วะ
แบบ
<chuckles>
สองคำสองคำ
<chuckles> กินข้าวได้ กลืนน้ำลายนำ
<laughs> อ้ำค่ะอ้ำ
อืม ผู้ตายก็หิวนำบ่อยากกินด้วยวะ อืม <chuckles> ของเรามีเยอะวะบ่ <chuckles>
ลูกกี่ขายหนาแล้ว
อืม
กินไปไหนกินน้ำเพลิน
อืม
ครับ มะระ มะระฉ่ำมาก
ค่ะ <chuckles>
แล้วแช่เย็นนะคะ มันจะกรอบ มาค่ะมา เบาๆหลายดอกไปเนี่ยกินก่อน
อืม <chuckles>
กดเทลินะมาพอละโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จักบ่งามเลย <chuckles>
นะคะ อืม แซ่บ ค่ะอันนี้ก็กินเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะเกลี้ยงตับค่ะ <laughs> เกลี้ยงตับแล้วก็จะจ่ายตังค์นะคะ เมื่อกี้รินสั่งพิเศษนะคะ พิเศษ50 บาทนะคะ
ไม่จ่ายตังค์
พิเศษว่าจะชักดาบหนีอยู่ว่าจะวิ่งลงรถเลยนะคะย่านแม่ค้าน้ำเนื้อหอดเทือนนี่ค่ะ นี่นะคะ
อืมค่ะ
แม่ค่ะเพื่อนนั่นเทพพิธีพิถันเนี่ยค่ะเพื่อนอาจจะซาแน่เด้อค่ะ เด้อถ้าผู้ใดมาก็ต้องทำใจหน่อยนึงนะคะ ถ้าเวลามากินนะคะ เราเฮ็ดพิเศษเราเฮ็ดแบบว่าเรามักในการที่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่จริงเราคนมีเงินนี่นี่ แม่ค้าเราคนมีเงินนี่นี่
ขอบคุณค่ะ
เรามาเฮ็ดม่วนๆซื่อๆเด้
มีอยู่ก็มาขายมาซื้อที่ให้หน่อยก็ได้ถ้าซื้อที่แล้วก็รวยเลยล่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะรินลาไปก่อนนะคะ จะกลับบ้านไปนอนแล้วค่ะ กินอิ่มมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกมาจากอำเภอพิบูลมังสาหาร อยู่ฝั่งขวามือออกมาประมาณ3 โลนะคะเด้อ
ก่อนถึงจอนนี่ค่ะ
ทางที่จะไป ก่อนถึงพี่จอนนี่เด้อค่ะ เด้อฝั่งเดียวกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะแซ่บหลายอิ่มหลายน้ำ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ อ้าวค่ะ คุณแม่ค้าค่ะ
ซ่านี่ไม่ได้หาเรื่องนะคะ
<laughs>